One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พบกับรถ DBL XLT เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ คันนี้แต่งบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ กับชุดแต่ง Hammer รอบคัน ทุกคนอยู่กับส้มจี๊ดนะคะ วันนี้จะพาชมกันรอบคันเลย เริ่มจากกระจังด้านหน้าก่อนชมกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราติดสกู๊ปทรงฟิตให้ค่ะ สีจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้านค่ะ เป็น2สีนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโลโก้ของแรดนะคะ ลูกค้าสามารถจะเลือกได้นะคะ เป็นแรดเป็นม้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะไล่ลงมาข้างล่างเลย กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor ค่ะ FORD นะคะ ไม่มีไฟนะคะตรงนี้ แล้วก็มีครอบไฟหน้าค่ะ ติดตั้งให้นะคะ คุณลูกค้าทั้งสองข้างเลย แล้วก็นี่ค่ะ ชุดไฮไลท์ของเขาเลยค่ะ Hammer ชุด Hammer นะคะ เป็นสีแดงอยู่ข้างหน้านี้เลย แล้วก็พร้อมห่วงลากจูงนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างกันนะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ เราติดตั้งคิ้วล้อแบบหมุดให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ สวยหล่อมากๆเลย ยางเนี่ยจะเป็นยางของ Big Horn นะคะ เป็น 764 ค่ะ ขนาดแม็กเนี่ยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ลายเนี่ยจะเป็นลายยอดฮิตเลยค่ะ ลายดอกไม้นะคะ ที่ทุกคนแบบชอบนะคะ สั่งกันเยอะมากลายนี้ลูกค้าออเดอร์เองเลย แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นยาง MT ค่ะ เป็น mud terrain นะคะ ดอกยางสังเกตนะคะ ว่ามันจะลึกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ลึกมาก เหมาะกับการลุยรถมากๆค่ะ แก้มข้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรถรุ่น XLT เนี่ยแก้มข้างเขาจะเป็นโครเมียม แต่เราติดตั้งนะคะ เป็นคอเป็นสีดำค่ะ เพื่อให้ match กับตัวรถทั้งหมดเลยค่ะ เดิมๆนะคะ ของรถ XLT เนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้ว มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ด้านบนค่ะ เราติดตั้งนะคะ กันสาดให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ราวหลังคาค่ะ ก็ด้านล่างนี้ค่ะ จะเป็นเบ้ารองมือนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนค่ะคุณลูกค้า แล้วก็นี่ค่ะอยากนำเสนอมากๆเลย เคยเห็นกันไหมคะแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ค่ะ สีทองตัดกับสีดำสวยมากเลยค่ะคันนี้คุณลูกค้าสั่งเป็นชื่อตัวเองค่ะ เราก็ทำให้ได้นะคะ สติกเกอร์เรามีถึง 30 กว่าลายเลย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ มาชมด้านนี้ค่ะ บอกแล้วว่าคันนี้นะคะ Hammer ทั้งคันค่ะ บาร์นะคะ เป็นบาร์ Hammer นะคะ โลโก้ Hammer สีแดงค่ะ มาพร้อมกับด้านบนค่ะ เป็นตะแกรงด้านบนค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็จะติดตั้งตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้เข้ากับชุดด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็นี่ไฮไลท์สวยมากๆเลยค่ะ ครอบตรงฝาท้ายนะคะ เป็นคำว่า FORD ค่ะ พื้นตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนอักษรคำว่า Ford FORD เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ค่ะ บรอนซ์เงินสวยมาก นี่ชุดนี้สุดยอดมากๆค่ะ เป็นไฮไลท์อีกอันนึงนะคะ ก็คือชุดลากจูงด้านหลังเป็น Hammer ค่ะ เป็น กันชนท้ายแบบเหล็กค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ตรงนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะกับรถคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้เนี่ย ภายในเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับรถ XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากได้แต่งแบบไหนนะคะ ก็บอกเราได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาชมกันด้านในเลย คันนี้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังให้กับคุณลูกค้ามีที่เท้าแขนนะคะ ครบเลย พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่มควบคุมความเร็วและความเร็วนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และที่สำคัญค่ะ หน้าจอมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ออปชั่นแน่น ๆ แบบนี้นะคะ มาพร้อมด้วยชุดเกียร์ 6 สปีดเกียร์ออโต้ค่ะ ขับสนุกขับปลอดภัยแล้วก็ ที่สำคัญแต่งหล่อแต่งเท่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้ค่ะ รถสวยๆ คันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ดูส้มจี๊ดด้วยนะคะ ช่องส้มจี๊ดฟอร์ดค่ะ วันนี้ลาไปดูภาพรถสวยๆ คันนี้เลยค่ะ
One, two, three, come on! One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.